อ่าสวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็วันนี้ก็เดินทางมา เอ้ยเดินทางไปรับ ตากับยายของพลทหารกาฟิลครับ น้องกาฟิลนะครับ แต่ว่า เจ้าตัวไม่รู้ครับ น้องกาฟิลไม่รู้ว่าเราไปรับยายมา วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์กันนะครับ เราจะไปดูว่าเอ่อ น้องเขาจะมีอาการยังไงลักษณะท่าทางยังไงนะครับ จะดีใจหรือจะจะออกแนวไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้ก็นะครับ ตอนนี้ก็เราก็มาถึง มาถึงหน้าบ้านของ บ้านตากับยายของน้องกาฟิลครับ นะครับ เพื่อที่จะรับ อ่าตากับยายไป เยี่ยมกาฟิลที่หน่วยฝึกครับ ตอนนี้ก็รอนะครับรอรอ ตากับยายแต่งตัวก่อนนะครับ แต่งตัวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปกันเลย
ไหว
ให้ไปพอไปถึงก็เดินแค่นิดเดียวเองครับ
เออ
แล้วก็ไปนั่งเก้าอี้
ยายเคยไปเปล่าวะ
ฮะ
ยังไม่เคยไปเนาะ
อะไรนะครับ
ยายยังไม่เคยไปเนาะ
ยังไม่เคยไปครับ
แต่มีแต่พวกเรามาหายายกัน
ใช่ครับใช่ <laughs> ไป
ข้าวกินปลากันเลยโอ้ตายหาเลย
ใส่รองเท้ากันครับ กินข้าวกินปลายังครับเนี่ย
ไม่หิว
อ๋อเดี๋ยวเขาไปกินที่โน่นก็ได้
ยายกาแฟถ้วยหนึ่งอยู่แต่ทั้งวัน
อ่าไปขึ้นรถนี่ครับ เอาเลย
อืม
เดี๋ยวปิดนี่ไว้ก่อน
กำลังจะแกงหน่อไม้
ว้าวกับข้าวอร่อยเลยทีนี้
เออใช่อวดด้วย
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมนั่งข้างหลัง
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โน่นเลย ครับ ตอนนี้ก็ ยายขึ้นรถเรียบร้อยครับ ต่อไปก็เดี๋ยวจะพายายไปที่อ่า หน่วยของเราครับกองพันราบสามกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์กันเซอร์ไพรส์น้องกาฟิลกันครับว่า เขาจะเป็นยังไง ไปกันเลยครับ ได้ลงเลยครับถึงแล้ว นะเร็ว
ผู้ชายลูกดู แม่ก่อนแม่ก่อนแม่คิดถึง โอ้ลูกเอ้ยลูกเอ้ยลูกเอ้ยลูกนะ
เอาหมวกใครลืมหมวกกันนะ
เปลี่ยนตัวรอจากลูกเลย เดี๋ยวไปรอให้ดูพี่นะลุงนะ
<laughs>
อยากจะยืนที่นะเขาบอก
จะร้องตามแล้วเนี่ย ไป พาพายายเข้าไปข้างในเลย
เราไม่ขยับเลย สองคนแล้วขยับเลย
<laughs>
เร็วก็มาเร็วย้อนเร็ว แม่มา
แม่มาถึงยัง
แม่มาถึง
ยายไปกระทำแกงหน่อไม้กินพอดีเลย ไปเอาตัวมาก่อน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวแนะนำก่อนคน นี่นี่เป็นแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแม่น้องน้องกาฟิลนี่เป็นยายนี่นี่คือ
น้อง
น้องน้องสาวเพราะฉะนั้นนะครับ
น้องเขย
น้องเขย <laughs> นี่เป็นตาครับ อ่า วันนี้มามาครบทีมงานแล้ว นะ ก็เดี๋ยวฟิลก็ไปเอาไปเบิกขนมกับผู้ฝึกนะ มาแบ่งกันกิน เดี๋ยวก็นั่งรอนี่เดี๋ยวผมไปซื้ออะไรมาให้กินก่อนครับ โอเค สำเร็จแล้วครับ ภารกิจนี้